อ่ะ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับการเปิดตัว Oppo นะครับ r9s ซึ่งเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่จาก Oppo นะครับเอ่อ Oppo r9s เนี่ยนะครับนี่ก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับถือ จับถือนี่ถือว่าพอดีมือเลยทีเดียว ตัวเครื่องก็จะเป็นทำมาจาก โลหะนะครับ เรามาดูกันที่ หน้าจอก่อน Oppo r9s หน้าจอขนาดความกว้าง ห้าจุดห้า นิ้วเป็น AMOLED นะครับ ความละเอียด Full เอช ดี กระจกของเขาก็เป็นกระจกรุ่นใหม่ที่เป็น Corning Gorilla Glass ห้า นะครับ ด้านบนก็จะเป็น กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ
กล้องหน้านี้รูรับแสงเท่าไหร่ครับ
กล้องหน้านี่รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มควบคุมครับ แล้วก็นี่ก็เป็นปุ่ม สแกนลายนิ้วมือ ด้านหลังนะครับก็จะพบกับ กล้องหลังความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล f อยู่ที่
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ด ครับ
หนึ่งจุดเจ็ด นี้ถ้าเกิดถ่ายในในที่แสงน้อยก็น่าตอบโจทย์ได้
ใช่ใช่จะทำให้แบบเราภาพมันสว่างขึ้นอ่าฮะ และแถบที่เราเห็นนี่คือ แถบรับสัญญาณ
อ่า เส้นๆอันนี้นะครับสามเส้น
ใช่ครับสามเส้น ข้างบนสามเส้น ข้างล่างก็สามเส้นเช่นเดียวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทำให้เรารับสัญญาณต่างๆได้ดีขึ้น อ่าฮะ
โอเค ดู
ด้านล่างนี่ก็จะเป็น ลำโพงนะครับ แล้วก็ ช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตร อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จเป็นแบบ ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ช่องใส่ซิม ซึ่งซิมเนี่ยเป็น nano SIM
ครับ
เป็นสองซิมนะครับ แบบไฮบริดด้วย ซึ่งช่องสองเนี่ยจะใส่ nano SIM หรือ ไมโคร ยู เอส บี card
โอเค ฝั่งซ้ายก็จะเป็นช่อง
ฝั่งซ้ายก็เป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงใช่ครับ
ครับ อ่า ซึ่งในงานเนี่ยเขาเปิดสองตัวนะครับ จะมีตัว
ใช่ อาร์ไนน์เอสกับ
อาร์ไนน์ เอสกับ
r9s plus
ครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูกล้องหลังนิดนึง เห็นเขาบอกว่ากล้องหลัง หนึ่งจุดเจ็ด เลยนะครับ ลองถ่ายรูปให้ดูหน่อยครับ
นี่นะครับ กล้องหลัง สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็ f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด
ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเขารองรับ การแบบว่าถ่ายภาพแบบโฟกัสไวๆครับ
ใช่ไวครับไวถือว่าไว
เดี๋ยวลอง ลองขยับนิดนึง ขยับแล้วก็ลองถ่ายดูว่าไวไหมครับ อ่ะ จอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ
ใช่ครับ
เป็นจอ AMOLED ครับผม
ส่วนสเปคของตัวเครื่องก็จะเป็น
แบต แบตเตอรี่นี้ สามพันสิบ นะครับ
ครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ ให้ดู ส่วนสเปคตัวเครื่องนี่จะเป็น ระบบปฏิบัติการ Color โอ เอส นะครับ สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็น based on Android หกจุดศูนย์ นะครับ ซี พี ยู นี่เป็น Qualcomm Snapdragon หกสองห้า Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมอยู่ที่ สี่ กิก แล้วก็ หน่วยความจำตัวเครื่องอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ สามารถใส่ micro เอส ดี ได้ถึง สองร้อยหกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ แบตเตอรี่นี่ สามพันสิบ มิลลิแอมป์มาพร้อมเทคโนโลยี VOOC Flash Charge นะครับ
นี่นะครับที่เขาโชว์ไว้อยู่
ใช่ ซึ่งชาร์จเนี่ยเพียงแค่ ห้า นาทีเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงในการคุยสนทนานะครับ
อ่ามีคนถามนะครับว่ากล้องหน้าฟุ้งฟิ้งไหมเดี๋ยวเราลองให้พี่แว่นเรา ลองถ่ายดูอ่ะพี่แว่นลองถ่าย
อ่าดูกล้องหน้า อือหือ นี่นะครับ กล้องหน้า
กล้องหน้านี้มีโหมด beauty เลยไหมครับ
มีครับ นี่ครับบท beauty นะครับ สามารถปรับระดับได้ ถึงเจ็ดระดับ โอ้ถ่ายที่แบบฟุ้งกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แว่นพี่แว่นยิ้มมาหน่อยครับ
ยิ้มยิ้มนะฮะ
ยิ้มยิ้มยิ้มมาลื่นเลยครับผม
<laughs> ยิ้มเลยเลย
อ่ะยิ้มครับผม
อ่าครับ
อ่ะลองดูภาพ ตัวอย่างหน่อยครับอ่ะ
อ่าโห หน้านี่เนียนเลยนะ <laughs> หน้า หน้าผมนี่เนียนกันเลยทีเดียว
นี่ นี่หน้าหรือก้นเด็กครับ
<laughs> แล้วก็เขายังมีโหมดต่างๆนะครับ อ่า
อ่าเห็นมีอันนี้คืออะไร โอเคลองดูอันนี้เป็นโหมดเหมือนเหมือนเป็นโปรเนาะ
โอเค ใช่ สามารถแบบตั้งค่าได้นะครับว่า ตั้งค่า speed shutter ได้เท่าไหร่ อ่า สองวิ สามวิก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดต่างๆ นี่ครับ Ultra เอช ดี ก็ยังอยู่ ตัวกรองสีนะครับ นี่ครับ
อ่าโอเคคราวนี้มีคนอยากรู้ราคาแล้วครับ
ราคาอยู่ที่
อ่าตัวนี้เดี๋ยวบอกกันว่า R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  ไนน์
อาร์ ไนน์ Plus เนี่ย
อาร์ ไนน์ เอส เนี่ยมีทั้งหมดสองรุ่นที่เปิดมา
อาร์ ไนน์ เอส ใช่ครับ
ครับจะมีตัว อาร์ ไนน์ เอส
กับ อาร์ไนน์เอส
กับ อาร์ไนน์ เอส Plus
Plus ใช่ครับ
อาร์ ไนน์เอส ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
มี มีอยู่สองสีนะตอนนี้ที่ไทยครับคือสีทองที่เราถืออยู่นี้นะครับ
อ่านี่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็
นี่ทองเนาะแต่ว่าแสงอาจจะดูนิดนึงอ่าโอเคนี่คือสีทองแล้ว
ใช่สีทองซึ่งเป็น อีกอันนึงจะเป็น rose gold สีชมพู ที่มีในไทยขายในไทยตอนนี้นะครับ
ครับ
ส่วน อาร์ ไนน์ เอส Plus ซึ่งจะตัวหน้าจอจะใหญ่กว่า แรมก็จะเยอะกว่านะครับ จะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
ครับ แต่ตัว ไนน์ Plus เนี่ย ไนน์ เอส เอ่อ ไนน์ เอส Plus เนี่ยครับยังไม่เข้ามาในไทยนะตอนนี้โฟกัสถือว่าไวไหมครับ โฟกัสนี่ไวอยู่ อ่าโอเค
ครับ อืม นี่ก็คือ Oppo
อาร์
อาร์ ไนน์ เอส
ไนน์ เอส นะครับที่เปิดตัวในวันนี้
ครับ ครับ
สำหรับเดี๋ยวทางเราจะมีรีวิวอยู่ที่เว็บไซต์สยามโฟนของเรา
ครับสามารถไปดูกันได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมครับใครสนใจข้อมูลข่าวสารก็
ติดตามได้ที่เว็บไซต์ สยามโฟน ดอท คอม นะครับ มันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆมากมายให้เราได้ติดตามกันนะครับ
ครับโอเคครับ
สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ